ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านอีกครั้งนะครับผมวันนี้มาพบกับผมตาหนวด อาร์ พี ซี ซี กันอีกเช่นเคยนะ วันนี้มาจัดรถทำมาหากินกันอีกแล้วกับเจ้าคันนี้เลย Carry หนึ่งจุดห้า เป็นไมล์สิบเก้า นะครับผม รถปีโคตรใหม่นะคุณผู้ชมนะ รถปี ยี่สิบสอง นะครับผมใหม่ๆแบบนี้ทำมาหากินได้แน่นอนใครหารถทำมาหากินนี่คันนี้ก็ตอบโจทย์นะครับผมเนี่ยมาดูกันว่ามีอะไรบ้างไล่มาจากข้างหน้าไปข้างหลังเลยนะอ่ะสำหรับไฟหน้านะครับผมได้เป็นไฟหน้าแบบนี้นะครับผมอ่ะสวยๆนะแม็กได้เป็นแม็กล้อกระทะแบบนี้นะครับผมยางนี่สวยๆแบบนี้เราเปลี่ยนยางใหม่ให้ทั้งหมดสี่เส้นเลยนะคุณผู้ชมนะอ่ะมาดูในส่วนของไฮไลท์กันบ้างไฮไลท์คือเจ้าตู้นี้เลยเราแบบค่อยๆเปิดทีละจุดนะคุณผู้ชมนะบอกเลยว่าคันนี้พร้อมที่จะทำมาหากินเลยพร้อมขายของคุณผู้ชม วึบ อาซ่านี่เป็นไงร้านก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวเลยคุณผู้ชมที่เราเจอกันเนี่ยเนี่ยตรงนี้เปิดมาได้อย่างนี้นะคุณผู้ชมก็คือพร้อมขายของเลยนะหน้าตาแบบนี้มีตู้กระจกให้เรียบร้อยมีช่องเก็บของให้เรียบร้อยบิ้วมาให้หมดแล้วนะครับผมตรงนี้สามารถเปิดได้รอบทิศเลยนะคุณผู้ชมนะมีห้องต่างๆครบครันมีปลั๊กไฟต่อไว้ให้เรียบร้อยแล้วใครอยากได้รถตู้ทำมาหากินรถบรรทุกทำมาหากินไปไหนไปกันได้นะครับผมมันไปจอดที่ไหนก็ได้ไปขายของที่ไหนก็ได้ก็คันนี้ก็ตอบโจทย์นะคุณผู้ชมนะเอามาดูส่วนของด้านหลังนะว่าด้านหลังเนี่ยก็สามารถเปิดได้เช่นเดียวกันนะครับผมค่อนข้างอเนกประสงค์เลยคือบิ้วมาให้หมดแล้วนะครับตีโครงไม้อะไรมาเรียบร้อยหมดแล้วใครอยากได้รถทำมาหากินผ่อนถูกๆนะคุณผู้ชมนะผ่อนประมาณ สี่ห้าพัน คันนี้ก็ตอบโจทย์นะครับผมปลั๊กไฟเราต่อไว้ให้แล้วนี่เห็นไหมปลั๊กไฟเราต่อไว้ให้แล้วนะครับจุดนี้เห็นไหมสีขาวๆอ่าก็คือพร้อมใช้งานฝั่งด้านหลังก็สามารถเปิดได้นะครับผมอ่าก็สำหรับรถคันนี้นะครับผมก็ราคาแค่ สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคุณผู้ชมนะรถปีโคตรใหม่ใหม่โคตรน้อยใหม่แค่ สี่หมื่น กว่าๆแค่นั้นเองนะเอามาดูในส่วนของฝั่งคนขับกันบ้างว่าจะออปชั่นขนาดไหนนะครับมามาดูในส่วนของที่นั่งฝั่งคนขับบ้างนะครับผมก็ออปชั่นก็จะประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะเกียร์ธรรมดานะครับผมมีที่เล่นซีดีมาให้ไมค์เป็นไมค์ดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมนะก็สวยงามนะครับผมส่วนห้องเครื่องนี้ห้องเครื่องจะอยู่ทางด้านล่างฝั่งคนนั่งฝั่งนี้นะครับผมก็หรูหราจัดการให้หมดแล้วไม่มีหยดไม่มีเยิ้มนะคุณผู้ชมนะรถปีโคตรใหม่นะคุณผู้ชมรถปี สองพันยี่สิบสอง คือใหม่มากๆไมค์อย่างน้อยอ่ะไมค์แค่ สี่หมื่น กว่านั่นเองก็คือรถคันนี้พร้อมใช้งานมากๆนะครับผมใครหารถผ่อนประมาณ ห้าพัน คันนี้ก็ตอบโจทย์นะคุณผู้ชมนะใครอยากได้คันนี้นะครับราคาหน้าป้ายอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับคุณผู้ชม สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทอันนี้ไม่รวมส่วนลดถ้าทักมาจากคลิปนี้นะคุณผู้ชมนะใครสนใจคันนี้กดหัวใจกดแชร์กด ซับสไครบ์ และติดตามช่อง อาร์ พี ซี ซี Car ของเราด้วยนะครับผมบ๊ายบาย